Good morning student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูมะกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียนกันเรื่องตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนั้นมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปทบทวนวิชาที่นักเรียนเรียนจากอนุบาลมานะคะ นั่นคือเพลง เอ บี ซี Song ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A apple ant, B bear bird, C cat carrot, D duck dog, E elephant, A E A A, F is fish or flag. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. G game globe, H hat home, I ink ice cream, J jam jump, K kite king, L lettuce love, M is man or mouse, N is nine, O is orange, P pencil, Q queen, R ruler, S is snake, T two tigers, U uncle O umbrella. V van vase, W watermelon, X is box, Y yellow, yo yo yummy, Z zebra zero.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับเพลง เอ บี ซี Song นะคะ สนุกกันไหมคะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ มาฟังว่าในเพลงนั้นมีคำศัพท์อะไรบ้าง ครูจะให้เจนเป็นคนแนะนำนะคะ ไปฟังกันเลย
A. Ant. B. Bear. C. Cat. D. Dog. E. Egg. G. Game. H. Hat. I. Ice cream. J. Jam. K. Kite. L. Lion. M. Man.
ต่อไปแจ็คจะเป็นคนบอกคำศัพท์ตั้งแต่ตัว N ถึงตัว Z
N nine.
O. Orange.
P. Pen. Q. Queen.
R. Ruler. S. Sun.
T. Tiger. U. Umbrella.
V. Van.
W. Water. X. X-ray. Y. Yo-yo.
Z. Zebra.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นี่แค่ทบทวนเพลง เอ บี ซี Song ก็สนุกกันแล้วใช่ไหมคะ ครั้งหน้านำสมุดมาด้วยนะคะ คุณครูจะสอนการเขียน A ถึง Z ค่ะ สวัสดีค่ะ